Morning Call Podcast กับ Geng Sittipong ศิริมาศเกษม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Call นะครับวันนี้อยู่ผม Geng Sittipong ศิริมาศเกษมนะครับวันนี้ Morning Call เราเดินทางมาถึง EP ที่370 กว่าๆแล้วนะครับก็ถือว่าเดินทางมาค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับวันนี้อยากจะมา ชวนคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับแต่ว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วสนุกมากเลยนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีหน้าปกที่ค่อนข้างสวยด้วยนะครับมี เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าความคิดและวาทะ สีจิ้นผิงนะครับ เป็นเรียกว่าเป็น หนังสือที่เขา รวบรวมนะครับ รวบรวมคำพูดนะครับแล้วก็มุมมองนะครับ ของ สีจิ้นผิงนะครับซึ่งเป็น ประธานาธิบดีของจีนนั่นเองนะครับ ทีนี้ หนังสือเล่มนี้ดียังไงนะครับก็สำหรับคนที่ดูผ่าน YouTube นี่ก็อาจจะเห็นภาพเนาะนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เล่มค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับมีหน้าปก ที่เป็นสีแบบขาวดำแบบนี้นะครับแล้วก็ มีหน้า ประธานสีจิ้นผิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับผมแล้วก็ หน้าปกค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าออกแบบโดย Wrong Design นะครับเขาก็เขียนไว้เลยนะครับสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับ หนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าทีแรกเนี่ยผมซื้อมาเพราะผมเข้าใจผิด <laughs> ผมไม่คิดว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะฮะอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นสีออกเหลืองๆสีไข่ไก่สีครีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีหน้าประธาน สีจิ้นผิงเนี่ยเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางแต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะคือเป็นเล่มเดียวกันหนึ่งจริงไม่ใช่อันนี้เป็นเล่มแบบรวมคำคมนะฮะทีนี้แต่ว่าเป็นหนังสือที่ดีเพราะว่าคือเวลาผมซื้อผมก็จะเปิดข้างในใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เนี่ยข้างในหนังสือเนี่ยนะฮะเขาก็จะเอาคำคมของ สีจิ้นผิงเนี่ยนะครับมาแล้วก็อธิบายนะครับอธิบายด้วยความยาวไม่ยาวมากนะประมาณเต็มที่ก็ประมาณ4หน้า5หน้านะครับแต่ว่าถ้าน้อยๆหน่อยก็2หน้าก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยในแต่ละคำคมเนี่ยก็จะมีคำอธิบายซึ่งผมว่ามันอ่านง่ายอ่านไวนะครับก็สำหรับคนที่สมาธิสั้นๆอ่านอะไรนานๆไม่ได้อย่างผมเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นหนังสือที่เหมาะมากเลยนะครับ ทีนี้ แล้วหนังสือเล่มนี้ดีอย่างไรนะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆนี่พวกนี้นี่คือผมซื้อเองดังนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอวยอะไรเลยนะครับก็จะเล่าให้ฟัง นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าเราได้เห็นถึงมุมมองความคิดนะครับและสิ่งที่ สีจิ้นผิงพูดนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับที่ อ่านมาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ แต่ละคำพูดเนี่ยนะครับเขาก็เป็นคำพูดสไตล์คนจีนนะ สไตล์คนจีนคือหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเวลาพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมักจะเปรียบเปยและเวลาเปรียบเปรยเนี่ยนะครับก็จะเปรียบเปยด้วยการเปรียบเปยกับธรรมชาตินะครับต้นไม้กิ่งไม้แม่น้ำลำธารร่างกายของเราอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นสไตล์ คนจีนมากๆเลยนะครับและทีนี้ครับพอเราอ่านไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ คุณต้องรักสี จิ้นผิงอ่ะ <laughs> คุณต้องไม่ใช่รักหรอกคือคุณต้องรู้สึกโอเคกับเขาในระดับหนึ่งอ่ะนะฮะแล้วคุณถึงจะแบบ มาอ่านเล่มนี้เพราะว่าหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงมุมมองและวิธีคิดของเขามากๆซึ่งเนี่ยผมอ่านมาหลายบทแล้วก็หลักๆเลยก็จะบอกว่า เราทุกคนเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันต้องรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสันติภาพแล้วก็การรวมตัวกันเนี่ยจะทำให้พวกเราทุกคนน่ะไปถึงชัยชนะทั้งหมดนะครับเราไม่ควรที่จะ ใช้ความคิดเดิมๆก็คือคนที่แข็งแรงกว่าก็จะต้องเป็นผู้ชนะส่วนคนที่อ่อนแอกว่าก็ต้องตายไปเป็นความคิดแบบ zero sum game นะครับก็คือ ไม่ใครก็ใครต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะต้องจบที่แบบนั้นนะครับแต่ว่าในความคิดของสี จิ้นผิงเขาบอกว่ามันหมดยุคแล้วสำหรับความคิดแบบนั้นนะครับมันถึงยุคที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับก็ต้องคิดด้วยกันแล้วก็ทำไปด้วยกันนะครับเมื่อไปด้วยกันแล้วเราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบหัวใจหลักๆเลยตั้งแต่ผมอ่านมาประมาณ 1/3 ของเล่มนะครับยอมรับว่ายังอ่านไม่จบนะแต่ว่าก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าทีนี้วันนี้อยากจะคัดเลือกมา บางโค้ดนะครับบางคำพูดซึ่ง มันก็แทรกๆอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะแล้วผมคิดว่าดี มากๆนะครับ เริ่มจาก คำพูดแรกๆก่อนเลยดีกว่านะครับ คำพูดแรกๆเนี่ยนะครับที่ผมอ่านแล้วแบบ ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือเขาบอกว่า ปัญหาทางการเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือจิตใจมนุษย์นั่นเองนะฮะ นะฮะ การแสวงหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในใจมนุษย์ก็คือการแสวงหาตัวหารร่วมมากที่สังคมต้องการเมื่อได้คำตอบแล้วก็จะสามารถอธิบายแนวทางการบริหารและเป้าหมายการรับใช้ประชาชนได้อย่างถูกต้องนะครับ คือพูดง่ายๆว่าในหัวข้อนี้นะฮะบทนี้เขาพูดถึงว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันมีความต้องการที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทีนี้การที่เราเนี่ยอยากจะไปถึงเป้าหมายใดๆสักเป้าหมายหนึ่งเนี่ยนะครับเราควรจะต้องหาจุดร่วมบางอย่างของทุกๆคน นะฮะในทุกๆคนเนี่ยอาจจะมีจุดร่วมเดียวกันที่อยากจะไปให้ถึงนะครับให้เราหาจุดนั้นให้เจอนะครับเมื่อหาจุดนั้นให้เจอแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีความคิดและมี mindset เดียวกันและอยากจะพุ่งไปถึงเป้าหมาย ด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างเองนะไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะสมมุติว่า เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า อยากให้บริษัทโตอยากให้บริษัทเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะแต่ทีนี้เราหาอะไรบางอย่างที่เป็นจุดสนใจที่ร่วมกันนะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องการเหมือนกันทุกๆคนอาจจะไม่ใช่ทุกๆคนที่ต้องการให้บริษัทโตคือโตก็ได้ไม่โตก็ได้ไม่เป็นไรแต่ฉันรับเงินเดือนแบบนี้ฉันก็อยู่ได้แต่ว่า เชื่อว่าถ้าเกิดว่าหาจุดร่วมเช่นบางทุกๆคนอาจจะบอกว่าทุกๆคนอาจจะต้องการเงิน อยากรวยขึ้นอย่างเงี้ยดังนั้นเราอาจจะ การที่จะไปให้ถึงจุดที่บริษัทเติบโตเนี่ยอาจจะต้องบอกกับทุกๆคนว่าการที่บริษัทเติบโตจะทำให้การเงินของทุกๆคนดีขึ้นเมื่อทุกๆคนมีจุดร่วมเดียวกันแล้วก็อาจจะสามารถที่จะ เราเนี่ยอาจจะสามารถที่จะบริหารแล้วก็เดินทางไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับดีกว่าเราบอกว่าเฮ้ยช่วยมาทำบริษัทให้โตกันเถอะแล้วก็บังคับทุกคนให้ทำงานให้หนักโดยที่ไม่มีแบบจุดหมายร่วมกันแบบนี้นะครับ อีกอันนึงที่ผมชอบนะครับก็คืออันนี้ตรงไปตรงมาเลยก็คือคำพูดที่บอกว่าสิ่งที่ตนเองไม่ปรารถนา ก็อย่าหยิบยื่นให้ผู้อื่นนะครับโอ้โหอันนี้ชัดเจนมากนะครับเราไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ต้องให้คนอื่นแบบนั้นนะครับเราไม่ชอบให้คนมาสายเราก็อย่าไปสายนะครับเราไม่ชอบให้คนโกหกเราก็อย่าโกหกกับคนอื่นนะครับผม อันนี้ชอบนะฮะผมจะไฮไลท์ไว้นะฮะอันไหนที่แบบว่ามันแบบ น่าสนใจนะครับทีนี้ขออีกสักนิดนะฮะ อ๋ออันนี้ครับพูดถึงเรื่องของการที่ เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเห็นแก่ตัวแล้วเราจะแบบนึกถึงแต่ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฮะเราต้องพยายามดึงทุกๆคนมารวมกันเราต้องพยายามเปิดใจฟังทุกๆคนแล้วก็นึกถึงทุกๆคนด้วยนะครับเวลาที่เราจะทำการใหญ่สักอย่างหนึ่งเขาก็เลยเปรียบเทียบครับบอกว่าอย่างนี้ว่าเราเนี่ยควรมีใจกว้างดั่งทะเล ที่สามารถรองรับแม่น้ำได้ทุกสาย นะครับโอ้โหอันนี้แบบ ผมชอบอันนี้มากนะครับคือเราควรมีใจกว้างเหมือนทะเลนะครับเพื่อที่ว่าจะได้รองรับแม่น้ำได้ทุกสายนะครับก็คือว่าคนอื่นคิดอย่างไรคนอื่นเห็นอย่างไรเนี่ยนะครับเราต้องแบบ สามารถที่จะมี open mind นะมีใจที่เปิดรับความคิดเหล่านั้นนะครับ โอเคอีกสักหนึ่งแล้วกันนะผมว่า โอเคอีกสักหนึ่งนะ โอเคอีกสักหนึ่งนะครับก็ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าวัดกระเพาะสั่งอาหารวัดตัว ตัดเสื้อผ้า การพัฒนาต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของแต่ละประเทศนะครับจริงๆเขาบอกว่าวัดกระเพาะสั่งอาหารวัดตัวตัดเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประโยคนี้มาจากบันทึกของหลู่เว่น ของ หมอจื้อนะครับซึ่งเป็นคำพูดที่หมอจื้อพูดกับลูกศิษย์นะครับความหมายก็คือว่า เราต้องดู อัตราการบริโภคของตัวเองเนี่ยในการกินอาหารนะแล้วก็เหมือนกับการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ต้องวัดขนาดของร่างกายนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำการใดๆก็ตามนะครับเราต้องดูกำลังที่แท้จริงของตัวเองและต้องทำตามกำลังความสามารถของตนเองนั่นเองนะครับอย่าทำ เกินกำลังนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการพัฒนาเนี่ยนะครับไม่มีเส้นทางลัดนะครับ แล้วก็ย่อมไม่อาจจะก้าวสู่ความสำเร็จได้ภายในเพียงก้าวเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีหนทางที่ตายตัวด้วยนะครับสำหรับการพัฒนานะครับ ไม่มีทางลัดไม่มีวิธีการที่ใช้ได้สารพัดนะครับ การตัดเท้าให้เข้ากับรองเท้าเป็นวิธีที่ใช้ไม่ได้นะครับ บนหนทางแห่งการพัฒนานะครับล้วนมีหลักการพื้นฐานที่ต้องยึดกลุ่ม นั่นก็คือเงื่อนไขพื้นฐานภายในประเทศยอมรับความเป็นจริงให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์ เดินหนทางของตนเองบรรลุเป้าหมายวัดกระเพาะสั่งอาหารวัดตัวตัดเสื้อผ้านะครับ มิฉะนั้น มันก็จะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามนี้นะครับมันก็จะยากที่จะปฏิบัติให้เป็นจริงแล้วก็บรรลุผลสำเร็จนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือหนังสือที่ชื่อว่าความคิดและวาทะสี จิ้นผิงนะครับ โดยสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับ หน้าปกเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็ราคา รู้สึกว่าจะแพงอยู่นะเล่มนี้490 บาทนะครับเป็นหนังสือที่มีขนาดใหญ่และหนาหน่อยนะครับ440 กว่าหน้านะครับผมเป็นหนังสือที่แนะนำนะครับสนุกดีนะครับอ่านแล้วก็ได้แง่คิดอะไรบางอย่างแบบ short cut ดีด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Morning Call นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ